การทำธุรกิจเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้โปรแกรมบัญชีโปรแกรมเดียวถูกไหมครับพี่ๆน้องๆหลายคนเนี่ยใช้โปรแกรมในการบริหารจัดการหอพัก ใช้โปรแกรมเงินเดือนนะครับใช้โปรแกรมในการเรื่องของการที่จะขายอีคอมเมิร์ซถูกไหมครับแล้วมันจะเป็นปัญหาปวดหัวมากๆนะครับในการที่เราจะต้องปริ้นเอกสารจากโปรแกรมเหล่านั้นเนี่ยมาส่งให้สำนักงานบัญชีนะครับระบบบัญชีดิจิทัลเองเนี่ยก็ทำให้เราสามารถเชื่อมโยงนะครับข้อมูลจากโปรแกรมหน้าบ้านเหล่านั้นมาหาโปรแกรมบัญชีด้วยเทคโนโลยีที่ว่า API นะครับก็ทำให้ข้อมูลที่ส่งมาเนี่ยมีการลงบัญชีไว้เลยถูกไหมครับก็ลดปัญหาการซ้ำซ้อนและที่สำคัญนะครับทำให้กระบวนการทำงานซึ่งมีต้องลงบัญชีจำนวนมากเนี่ยลดเวลาสั้นด้วยเทคโนโลยีนะครับและปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า OCR นะครับในการที่เราจะสามารถสแกนเอกสารเข้าไป และอ่านภาพถ่ายเหล่านี้มาช่วยในการลงบัญชีได้นะครับเพราะฉะนั้นนักบัญชีที่เคยต้องเอาเอกสารต่างๆ มาคีย์ด้วยมือทุกรายการหรือเป็นพันรายการเนี่ยก็ทำให้ง่ายได้เลย เพราะว่าระบบแบบนี้นะครับเขาจะลงบัญชีเบื้องต้นให้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากโปรแกรมบัญชีดิจิทัลได้นะครับ